ยินดีต้อนรับสู่ลมหายใจแห่งพุทธะ ที่เล่าเรื่องธรรมด้วยถ้อยคำเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งถึงใจ วันนี้เราจะพาคุณเดินทางเข้าสู่เรื่องราวที่ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่คือกระจกสะท้อนใจเราเอง
EP 1 นางกีสาโคตมี ผู้เข้าถึงธรรมจากการสูญเสียลูก ย้อนกลับไปเมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน ชมพูทวีปในยุคนั้นยังเป็นดินแดนแห่งชนชั้นและความเชื่อเก่าแก่ อินเดียโบราณถูกปกครองโดยกษัตริย์หลายแคว้น ต่างถืออำนาจและศรัทธาในเทพเจ้าหลายองค์ แต่ในขณะเดียวกันก็เริ่มมีการตั้งคำถามกับชีวิตและความทุกข์อย่างจริงจังในหมู่ปัญญาชน ในยุคนี้เอง พุทธศาสนาเพิ่งเริ่มต้นแผ่ขยายจากคำสอนของเจ้าชายสิทธัตถะ หลังจากพระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์ได้ทรงเผยแผ่ธรรมที่ว่าด้วย ความทุกข์ อนิจจัง และความว่างเปล่าของตัวตน สิ่งที่ขัดแย้งกับระบบวรรณะอันเข้มงวดในสมัยนั้นอย่างสิ้นเชิง สตรีในยุคพุทธกาลส่วนใหญ่ยังคงถูกจำกัดสิทธิและบทบาท ไม่ว่าจะเกิดในครอบครัวชนชั้นสูงหรือสามัญชน การเป็นภรรยาหรือมารดาคือหน้าที่หลัก ผู้หญิงแทบไม่มีสิทธิ์ในการศึกษาธรรม หรือเข้าถึงคำสอนลึกซึ้ง แต่พระพุทธเจ้ากลับมองเห็นความเป็นมนุษย์ในทุกผู้ทุกนาม ไม่เว้นแม้แต่หญิงยากจน อย่างนางกีสาโคตมี หญิงผู้ไม่มีใครนึกว่าจะได้กลายเป็นอริยสาวิกา หญิงผู้ไม่ได้เกิดมาพร้อมเกียรติยศหรือวรรณะสูงส่ง แต่เพราะประสบการณ์ชีวิตอันโหดร้าย ความสูญเสียที่กินใจ ได้พาเธอให้เดินไปพบแสงธรรมที่แท้จริง ยุคสมัยที่เธอเกิดมา ไม่เปิดโอกาสให้หญิงธรรมดาได้ยืนในแสงธรรม แต่พระธรรมของพระพุทธองค์ไม่เคยปิดประตูให้ใคร และนี่คือฉากหลังของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่โลกเกือบลืม แต่นามของเธอกลับถูกจารึกไว้ในพุทธประวัติ เพราะเธอไม่ใช่เพียงผู้สูญเสีย แต่คือผู้ตื่นรู้ ในตอนหน้า EP 2 ชีวิตส่วนตัวของนางกีสาโคตมี และจุดเปลี่ยนที่นำพาเธอสู่ธรรม เรื่องราวจะพาเราไปรู้จักเธออย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวันที่หัวใจแทบแตกสลาย
EP 2 นางกีสาโคตมี ผู้เข้าถึงธรรมจากการสูญเสียลูก ชื่อกีสาโคตมีแปลตรงตัวว่าหญิงผอมจากตระกูลโคตมี และก็ไม่ใช่ชื่อที่ฟังแล้วหรูหรา หรือเปี่ยมด้วยเกียรติยศแต่อย่างใด ตรงกันข้าม มันคือชื่อที่สะท้อนภาพชีวิตของหญิงสาวผู้เกิดมาในครอบครัวยากจน แม้จะอยู่ในเมืองสาวัตถีที่เจริญรุ่งเรือง แต่สถานะของเธอกลับต่ำต้อย จนแม้แต่จะหาคู่ครองในระดับเดียวกันยังยากลำบาก แต่โชคชะตาก็เล่นตลกกับชีวิตเธออีกครั้งหนึ่ง เมื่อชายหนุ่มจากตระกูลเศรษฐีใหญ่เกิดหลงรักเธอ แม้จะถูกครอบครัวกีดกันและดูแคลน แต่เขากลับยืนยันจะพาเธอมาเป็นภรรยา หญิงสาวจากบ้านยากจน ได้กลายเป็นสะใภ้เศรษฐี แต่การแต่งงานของเธอไม่ได้นำมาซึ่งความสุขอย่างที่ใครๆคิด ในบ้านนั้น เธอถูกมองด้วยสายตาเย็นชา แม้เธอจะพยายามปรนนิบัติอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่มีใครยอมรับ จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอให้กำเนิดบุตรชาย และเด็กคนนั้นก็กลายเป็นศูนย์กลางของหัวใจเธอทั้งดวง ในสายตาของแม่คือความหมายของชีวิต คือหลักประกันว่าเธอจะเป็นที่ยอมรับ และคือเหตุผลที่เธอจะยอมทนกับทุกคำเหยียดหยาม แต่แล้ว เมื่อเด็กน้อยคนนี้ล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน และสิ้นลมหายใจไปในวัยยังไม่ทันโต หัวใจของนางกีสาโคตมีก็แตกสลายลงพร้อมกัน ในความสับสน เสียใจ และปฏิเสธความจริง เธออุ้มศพลูกเดินไปตามหมู่บ้าน หวังจะพบหมอหรือใครก็ตาม ที่จะให้ยามาชุบชีวิตลูกเธอให้ฟื้นคืนมา เสียงหัวเราะเยาะของชาวบ้าน การหลบสายตาของผู้คน ไม่ได้ทำให้เธอหยุด เพราะหัวใจของคนเป็นแม่ ยังไม่ยอมรับว่า ลูกตายแล้วจริงๆ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต จากหญิงธรรมดาผู้แบกรักไว้ทั้งหัวใจ สู่ผู้หญิงที่กำลังจะได้พบธรรมะในความทุกข์สุดขีด ในตอนหน้า EP 3 เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า เมื่อหญิงผู้เสียสติคนหนึ่ง เดินทางไปขอยาจากพระพุทธเจ้า แต่กลับได้รับคำตอบที่ทำให้โลกทั้งใบของเธอเปลี่ยนไป
EP 3 นางกีสาโคตมี ผู้เข้าถึงธรรมจากการสูญเสียลูก ภาพของหญิงสาวผู้หนึ่ง แบกลูกที่ไร้ลมหายใจไว้แนบอก เดินไปตามบ้านเรือน หวังเพียงได้ยาวิเศษ อ้อมแขนนั้นเต็มไปด้วยความรัก แต่สายตานั้นคือความหลง หลงในความหวังที่ไม่มีอยู่จริง ผู้คนในเมืองสาวัตถี ต่างส่ายหน้า บ้างเวทนา บ้างหลบสายตา เพราะใครเล่าจะมียารักษาความตาย แต่ไม่มีใครบอกเธอตรงๆได้ เพราะน้ำตาในดวงตานั้นยังไหลไม่หยุด จนในที่สุด มีคนแนะนำให้เธอไปหาพระพุทธเจ้า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ผู้มีพระเมตตาและปัญญาอันลึกซึ้ง ท่านผู้นี้อาจมีหนทางในการช่วยลูกของเจ้า พวกเขากล่าว นางกีสาโคตมีไม่รอช้า เธอรีบเดินทางไปยังวัดพระเชตวัน และเมื่อได้พบพระพุทธเจ้า เธอก็ก้มลงกราบทั้งน้ำตา เสียงของเธอสั่นเครือเมื่อพูดว่า พระองค์ผู้เจริญ โปรดช่วยลูกของข้าพเจ้าให้ฟื้นเถิด หากพระองค์มียา ข้าพเจ้าขอเถิด ขอแค่ให้ลูกได้หายใจอีกครั้ง พระพุทธองค์ทอดพระเนตรหญิงผู้หนึ่ง ผู้จมอยู่ในความเศร้า ก่อนจะตรัสกับเธออย่างอ่อนโยนว่า ได้สิ เรามียา เสียงนั้นนุ่มนวลแต่เปี่ยมด้วยความหมาย แต่เจ้าต้องไปหางาดำมาให้เราก่อน จากบ้านที่ไม่เคยมีใครตายเลยแม้แต่คนเดียว นางกีสาโคตมีดีใจอย่างล้นเหลือ รีบออกเดินไปบ้านแล้วบ้านเล่า ถามหางาดำ และคำถามเดียวที่เธอถามคือ บ้านนี้เคยมีใครตายไหม และทุกบ้าน ทุกหลัง ตอบเหมือนกันหมด สามีข้าเพิ่งตาย แม่ข้าเพิ่งจากไป ลูกข้าไม่รอดจากไข้ ไม่มีบ้านใดที่ไม่เคยสูญเสีย แสงแห่งความจริงเริ่มส่องเข้ามาในใจของหญิงผู้นั้น จากความหวัง สู่ความเข้าใจ จากความเศร้า สู่ความยอมรับ เมื่อเธอกลับมาหาพระพุทธเจ้า เธอไม่ได้อุ้มลูกไว้แล้ว เธอมาด้วยสองมือเปล่า แต่มาพร้อมหัวใจที่เริ่มเข้าใจความไม่เที่ยง พระพุทธองค์ตรัสกับเธอว่า ชีวิตทั้งหลายย่อมดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนเรา และในช่วงเวลาเพียงสั้นๆนั้น หญิงผู้เคยเสียสติจากความเศร้า กลับกลายเป็นผู้เริ่มต้นเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งธรรม ในตอนหน้า EP 4 เหตุผลที่พระพุทธองค์ยกย่องนางกีสาโคตมี เพราะเธอไม่ได้เพียงผู้ที่เข้าใจเรื่องของความตาย แต่เธอกลับกลายเป็นผู้ตื่นรู้ในธรรมอันลึกซึ้งของชีวิต
EP 4 นางกีสาโคตมี ผู้เข้าถึงธรรมจากการสูญเสียลูก ในพุทธประวัติมีบุคคลมากมายที่ได้รับคำยกย่องจากพระพุทธองค์ แต่สำหรับหญิงผู้นี้ สตรีธรรมดาที่ครั้งหนึ่งเคยจมอยู่กับความทุกข์อย่างถึงที่สุด กลับได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีปัญญา อัครสาวิกาผู้เลิศด้วยปัญญาในหมู่ภิกษุณี คำถามคือ หญิงคนหนึ่งที่เกือบเสียสติจากการสูญเสียลูก จะสามารถกลายเป็นผู้เปี่ยมด้วยปัญญาได้อย่างไร คำตอบซ่อนอยู่ในการยอมรับและการตื่นรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ตรง ไม่ใช่เพียงฟังคำสอน ไม่ใช่เพียงนับถือในศรัทธา แต่คือการเห็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้ง จนกระทั่งปล่อยวางได้จริง
หลังเหตุการณ์ที่เธอออกตามหาบ้านซึ่งไม่เคยมีใครตาย นางกีสาโคตมีได้กลับมาหาพระพุทธองค์ เธอไม่ได้ขอชีวิตคืนจากใครอีกแล้ว เธอเพียงขอเส้นทางที่จะทำให้ความทุกข์หมดไป และพระพุทธองค์ก็ทรงรับเธอเข้าสู่เส้นทางแห่งการบวช เธอกลายเป็นภิกษุณีในสำนัก เริ่มศึกษาธรรม ฝึกสมาธิ และภาวนาอย่างเงียบงัน ด้วยจิตที่เคยพังทลายมาแล้ว เธอจึงไม่กลัวที่จะเผชิญกับความจริงของชีวิต เธอตั้งใจภาวนา จนวันหนึ่งจิตของเธอสงบลึก และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์หญิงองค์หนึ่งในสมัยพุทธกาล สิ่งที่พระพุทธองค์เห็นในตัวของนางกีสาโคตมี ไม่ใช่เพียงการฟื้นจากความโศกเศร้า แต่คือพลังแห่งการเรียนรู้จากทุกข์ เธอไม่หนีจากความจริง แต่เผชิญหน้า เธอไม่โทษใคร ไม่เรียกร้อง เธอเพียงตั้งคำถามกับใจตัวเอง และตามหาคำตอบด้วยปัญญา พระพุทธองค์ตรัสยกย่องเธอในหมู่ภิกษุณีทั้งหลายว่า ภิกษุณีกีสาโคตมี เป็นเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในด้านผู้มีปัญญา ไม่ใช่เพราะความรู้จากตำรา ไม่ใช่เพราะความจำอันแม่นยำ แต่เพราะเธอได้เห็นทุกข์อย่างแท้จริง และใช้ทุกข์นั้นเองเป็นครูของชีวิต ในตอนหน้า EP 5 ข้อธรรมที่สื่อผ่านชีวิตของเธอ ชีวิตของนางกีสาโคตมีไม่ได้จบที่ความเศร้า แต่กลายเป็นแสงนำทางให้คนทั้งหลาย เข้าใจธรรมะจากความจริงที่ไม่มีใครหนีพ้น
EP 5 นางกีสาโคตมี ผู้เข้าถึงธรรมจากการสูญเสียลูก เรื่องราวของนางกีสาโคตมี ไม่ใช่แค่โศกนาฏกรรมของแม่ผู้สูญเสีย แต่คือกระจกบานหนึ่งที่สะท้อนธรรมะอย่างชัดเจน ในแบบที่ไม่ต้องตีความ ไม่ต้องมีคำคม ไม่ต้องมีคำอธิบายมากมาย เพราะการกระทำของเธอในแต่ละก้าวได้เป็นธรรมในตัวของมันเอง ข้อธรรมข้อแรก อนิจจันความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ความตายของลูกชายคือภาพสะท้อนอันทรงพลังว่า ไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอด แม้คนที่เรารักที่สุด ก็ยังต้องจากไปตามธรรมชาติ ชีวิตไม่มีความแน่นอน ไม่มีคำว่าตลอดไป ข้อธรรมข้อที่2ทุกข์ ความจริงที่หลีกไม่พ้น นางกีสาโคตมี ไม่สามารถหลบหนีจากความเศร้า แต่เธอก็ได้เรียนรู้ว่าทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัดทิ้ง แต่คือสิ่งที่ต้องมองให้เห็นอย่างตรงไปตรงมา เพราะเมื่อเรายอมรับทุกข์ได้ เราจึงเริ่มเข้าใจธรรม
ข้อธรรมข้อที่ 3 อนัตตา ความว่างเปล่าของตัวตน เธอเริ่มจากความยึดติดว่าลูกคือของเรา ความเจ็บปวดนั้นเกิดจากคำว่าลูกของฉัน แต่เมื่อเข้าใจว่าไม่มีอะไรเป็นของใคร แม้แต่ชีวิตของลูกก็ไม่ใช่ของเรา เธอจึงสามารถวางใจและปล่อยมือจากความยึดมั่นนั้นได้จริง ข้อธรรมข้อที่ 4 ปัญญาเกิดจากประสบการณ์ตรง พระพุทธเจ้าทรงไม่ได้สอนด้วยคำพูดเท่านั้น แต่ทรงชี้ให้เธอลงมือค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง การไปตามหางาดำจากบ้านที่ไม่เคยมีใครตาย ไม่ใช่แค่การเดิน แต่มันคือการเดินทางภายในจิตใจ ทุกคำตอบที่เธอได้รับจากบ้านเรือน คือบทเรียนที่ค่อยๆ ปลุกเธอให้ตื่นจากความหลง และข้อธรรมสุดท้าย ธรรมะไม่ได้สงวนไว้เฉพาะผู้รู้หรือผู้สูงศักดิ์ หญิงยากจน คนธรรมดาอย่างเธอ ยังสามารถเข้าใจธรรมะได้ลึกซึ้ง และกลายเป็นแบบอย่างแห่งผู้มีปัญญา ธรรมะจึงไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันเป็นของทุกคน เรื่องราวของเธอไม่ได้จบลงแค่กับการสูญเสีย แต่มันกลายเป็นบทเรียนที่ส่งต่อข้ามกาลเวลาว่า ทุกข์ ความตาย และความพลัดพราก ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี แต่คือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้และปล่อยวางได้ ในตอนหน้า EP 6 ข้อคิดเพื่อชีวิตปัจจุบัน หากวันนี้คุณคือคนที่กำลังสูญเสีย ผิดหวัง หรือเจ็บปวด อะไรในเรื่องของนางกีสาโคตมี จะกลายเป็นแสงสว่างในใจคุณได้บ้าง
EP 6 นางกีสาโคตมี ผู้เข้าถึงธรรมจากการสูญเสียลูก ในโลกที่เต็มไปด้วยความสูญเสีย เรื่องราวของนางกีสาโคตมีไม่เคยเก่า เธออาจจากโลกนี้ไปนานนับพันปี แต่หัวใจของเธอยังพูดกับเราทุกคนในวันนี้ คนจำนวนไม่น้อย พยายามหลีกเลี่ยงความทุกข์ บางคนหนีจากความตาย บางคนกลัวการสูญเสีย กลัวการล้มเหลว แต่ชีวิตไม่เคยปล่อยให้เราอยู่กับความแน่นอนได้ตลอด สิ่งที่นางกีสาโคตมีสอนเรา ไม่ใช่วิธีหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด แต่คือการอยู่กับมันอย่างมีปัญญา เมื่อใครบางคนจากไป เมื่อความฝันพังทลาย เมื่อใจเราแตกสลาย สิ่งแรกที่เรามักทำคือปฏิเสธ เหมือนที่เธอปฏิเสธความตายของลูก แต่เมื่อเราเริ่มยอมรับว่าทุกอย่างมีวันจากไป เราเริ่มเปิดพื้นที่ให้ธรรมะเข้ามาทำงานในใจ
นางกีสาโคตมีไม่ได้แค่เดินหางาดำ แต่เธอกำลังเดินผ่านความเชื่อผิดๆที่บอกว่า สิ่งที่รักจะอยู่กับเราตลอดไป และเมื่อเธอปล่อยลูกไปจากอก สิ่งที่เธอได้รับกลับคืนมา ไม่ใช่ชีวิตของลูก แต่คือแสงสว่างในใจตัวเอง สำหรับใครที่เคยเจ็บ สำหรับคนที่ยังร้องไห้ สำหรับใจที่กำลังแตกเป็นเสี่ยง ขอให้เรื่องราวของเธอ เป็นเครื่องเตือนใจว่า ทุกข์คือครู ความตายคือธรรมชาติ การยอมรับคือประตูสู่ปัญญา และไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของความเศร้าในวันนี้ ขอให้คุณรู้ว่า คุณเองก็สามารถตื่นได้ เหมือนที่เธอเคยตื่น ทั้งหมดนี้ขอให้เรื่องราวของนางกีสาโคตมี อยู่เป็นเพื่อนใจคุณในวันที่โลกเงียบเกินไป ในวันที่หัวใจยังหายใจไม่ทั่วท้อง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางด้วยกันตลอดทั้ง 6 ตอน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวของอีกหนึ่งหญิง ผู้ตื่นจากทุกข์
หากเรื่องราวนี้แต่หัวใจคุณแม้เพียงนิด ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณรัก แล้วเราจะเดินทางไปด้วยกันในเรื่องเล่าต่อไป